สวัสดีมิตรรักแฟน BLEACH ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยเรื่องปัญหาโลกแตกกันนะซึ่งไอ้นี่ที่เป็นแพ็คเซอร์ไพรส์เห็น เขาเรียกอะไรนะคุยกันในกลุ่มค่อนข้างเยอะนะว่าทำไม30แล้วยังไม่ได้นะก็คือมันต้องสุ่ม30ครั้งให้ได้30นี้ปุ๊บพอสุ่มครั้งที่31มันจะได้ 100% เราสามารถมาดูตรง rate ตรงนี้ได้เห็นไหม อัตราเปิดได้รางวัลสุดยอด 100% ก็คือเนี่ยมันครบ30ครั้งแล้วก็หมายความว่าเราต้องสุ่ม31ครั้งอ่ะถึงจะได้ จะเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะเข้าใจบ้างก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวแล้วก็ ผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน ต้องบอกว่าเราเป็นส่วนมากหรือส่วนน้อยวะที่แบบ30/30นะก็นั่นแหละ ดวงซวยไปแล้วกันนะไม่เป็นไรมาเดี๋ยววันนี้จะตี PVP อ่านคอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวจะแลกสตาร์คเดี๋ยวแลกสตาร์คแล้วก็ไปดูนิดหน่อยก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเรา ผมว่าผมยังไม่ได้ test อันนี้เดี๋ยวเราไป test ก่อน test อันนี้ก่อน นี่อันนี้เป็นอันที่สามารถ test ได้ง่ายที่สุดเดี๋ยวเรามา test เป็นทางด้านของอันนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะแลกสตาร์คมาแล้วก็เดี๋ยวจะตี PVP แล้วก็เดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์ไปด้วย มาลองเล่นกันโคโยเต้สตาร์คร่าง SSR นี่เป็นสายอะไรนะเมื่อกี้สายมังกรปะ ไม่น่าใช่สายมังกรมาเดี๋ยวตีก่อนปั๊บ ปั๊บตีปกติไป นี่ เดี๋ยวจะลองดู ulti นะยังไม่ได้อ่าน skill นะเพราะมัน ulti โดนอะไรยังไงเดี๋ยวจบจากอันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะ มา ulti ไป เส้นตรงนะจะไม่ผิด นี่ ฟันแล้วก็ยิงเซโร่ เดี๋ยวลองดูที่เป็น skill ย่อยก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ยิงเข้ามา ฟันเข้ามา ยิงเข้ามา skill ย่อยไม่ติดเลย ฟัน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  เซโร่เข้าไป แต่ว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยส่วนน้อยนะที่ใช้เขาไม่คงจะไม่ค่อยใช้หรอกส่วนมากเขาน่าจะใช้ UR กันมากกว่า มา โอเค skill ย่อย อ่ะตี skill ย่อยแล้วกันปั๊บ โอเคเป็นฟัน3ครั้งแล้วก็มีชำระล้างแปลว่าน่าจะล้าง debuff ตัวเองออกด้วยนะ มาปั๊บปั๊บปั๊บ เท่ดีนะดูจาก skill แล้วเท่ดีอยู่โอเคเอาแค่นี้พอมาเดี๋ยวจะมาอ่าน skill ของมันกันว่าทำอะไรได้นะ โอเคมา เป็นสายมังกรนะแต่ว่าพอเมื่อกี้มัน อาจจะเพราะยังไม่ได้อัพ ดาวมันเลยยังใช้ skill turn แรกไม่ได้มา โซนิสโจมตีไวถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะโซมันน่าจะอ่านถูกแหละว่าโซนิสสร้างความเสียหายเดี่ยวใส่ศัตรูลบล้างสถานะ debuff ทั้งหมดบนตัว ของตัวเองอะแหละตัวละครฝ่ายพันธมิตรทุกตัวที่ตายแล้วเพิ่ม damage skill นี้ 20% สูงสุด 100% ก็คือตาย 5 ตัวได้เพิ่ม 100% และเมื่อ skill ย่อยทำงานครั้งต่อไปฟื้นฟู HP เท่ากับ 50% ของการโจมตีครั้งนี้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะนี่ ส่วนมากก็ถ้าเพื่อนไม่ตาย ถ้าตัวมันตายก่อนตัวแรกก็หมดประโยชน์ป่าวะ skill ไม่ค่อยดีอะไร skill ulti เซโร่ซีโร่นั่นแหละ สร้างความเสียหายใส่ศัตรู1แถว ฝ่ายตนจำนวนคนยิ่งน้อย damage ยิ่งสูง ตัวละครฝ่ายพันธมิตรทุกตัวที่ตายแล้วจะทำให้ เดี๋ยวนะ ทุกตัวที่ตายแล้วจะทำให้หลังปล่อย skill ฟื้นฟู fury 100 แต้ม ก็คือถ้าตาย ออกมาสูงสุดได้แค่400 แต้มใช่ไหม ก็แปลว่า ก็คือเพื่อนตายได้มากสุด4ตัวใช่ไหม ถึงจะตาย5ตัวก็ได้แค่400 เท่าเดิม เพิ่มอัตรา damage ของ skill นี้ 15% ต่อเนื่อง2รอบหลังปลุกตื่นเพิ่ม damage จำนวนมาก รอบต่อไป skill ย่อยแน่นอน ก็เป็นประมาณนี้ก็เฉยๆ ไม่ค่อยมีอะไรหรอกจริงๆ skill ย่อยไอ้ skill passive หลักทุกครั้งเมื่อตัวละครฝ่ายพันธมิตรตายเพิ่มอัตรา damage ของตัวเอง ให้ประสิทธิภาพฟื้นฟู fury ต่อเนื่อง2รอบสูงสุด2 2ทับ เมื่อเริ่มการต่อสู้อัตราบล็อกอัตราคีตัวเองเพิ่มขึ้น 20% ต่อเนื่อง2รอบ อัตราบล็อกอัตราคี ก็ อันนี้ก็ พอไปวัดไปวาได้แต่ว่าคงไม่มีคนปั้นหรอกนะ อันอื่นก็ไปดูเอาเองแล้วกันนะ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะทำการแลกโคโยเต้สตาร์กมา โอเค แล้วมาดูกันว่ามันสัมพันธ์กับตัวอะไรได้บ้าง โอเคสตาร์ก เราจะเปลี่ยน เป็น โคโยเต้สตาร์ก สตาร์ก โอเค แล้วเดี๋ยวจะอัพเวล ตอนนี้ฐานของทีมเราอยู่ที่ 62 เดี๋ยวอัพไปเลเวล 62 เลยแล้วกัน อัพเวลก่อน โอเค ปั๊บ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  ไปยาวๆ ไปยาวๆ เดี๋ยวน่าจะมาอัพสตาร์ก่อนนะ ให้เป็นสีส้มก่อน ขึ้นส้มก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปอัพ บารากันต่อ ตอนนี้บารากันผมก็ไปถึงแดงได้แล้วนะ แดงหรือส้ม5เนี่ยจำไม่ได้ โอเค กดไปก่อน ครับ โอเค น่าจะไม่มีปัญหา อัพพรสวรรค์ แล้วก็ปลุกอันนี้ แล้วก็อันนี้ เอสปาดาอันดับ3 ส่วนอื่นเดี๋ยวผมค่อยไปไล่เก็บทีหลัง อ้าว ไม่เป็นไร เอ้ย เดี๋ยว นิดนึง อัพอุปกรณ์หน่อยนึง โอเค แล้วก็ตอนนี้บารากันเราอยู่ที่5แดง ไม่ใช่5แดง ส้ม5ขีด 4ดาวอะไรก็เนี่ยแหละ ประมาณนี้กำลังอัพอยู่ เพราะตอนนี้ผมจะอัพเป็นเบียคุยะ พรุ่งนี้เบียคุยะน่าจะ ปลุกตื่นอาวุธได้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด โอเค 2วัน โอเค พรุ่งนี้เบียคุยะปลุกตื่นอาวุธได้ก็นั่นแหละจะทำให้เก่งขึ้นมาอีกนิดนึงนะ อันนี้ไม่มีอะไร ส่วนอันนี้เหรอ อันนี้ก็เป็นไวจิโกะที่เราเพิ่งอัพวันนี้เป็นกรอบลุ้ง แล้วก็จะเป็นทางด้านของ ทางด้านของสตาร์ค โอเค น่าจะมีประมาณนี้ ความเร็วก็ 17932 ก็ เฉยๆนั่นแหละ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยน โซก่อน ผมยังไม่ได้เปลี่ยนโซเลยอะ อันนี้เหรอ ไอเซนผมว่าใน PVP ไม่ค่อยดีเราจะไปตี PVP กันนะ อ่ะใส่ไปนี้ก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้เรามี เอาตัวอะไรลงบ้างวะลืมแล้วเนี่ย <laughs> ลืมแล้ว PVP ตัวเองเอาอะไรลงบ้างนะ โอเคอันนี้เอาไอเซนไปแล้วกัน น่าจะประมาณนี้เปล่าวะ เบลอหมดแล้วจังหวะนี้มาเดี๋ยวเราจะมาทำการตี PVP กันวันนี้ไม่ได้ซื้อรอบเลย ปั๊บปั๊บ4 ครั้ง มา เราจะตีคนท้ายๆเหมือนเดิมนะถ้าตีคนแรกๆแล้วเราไม่ชนะอยู่ดี เสียรอบฟรีเสียแต้มฟรีจะตีถึงแค่ประมาณคินโทกิหลังจากคินโทกิแล้วมันไม่ค่อยชนะเท่าไหร่ ก็คือคินโทกิยังพอมีโอกาสชนะส่วนโอไมกุเดะเนี่ยไม่ชนะจะเป็นประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการตีแล้วก็อ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยเพราะฉะนั้นแล้วผมขออนุญาต หาเปิด YouTube คอมเมนต์แป๊บมา เริ่มจากคู่แรกเราตีกับใครก็ไม่รู้ นายเป็นใคร เซ็กเลเซ็กลีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านคอมเมนต์กันก่อนเหมือนกันเลยครับ 29/30 ยังไม่ออกนั่นแหละครับผม 30/30 ครับก็ยังไม่ออกเช่นเดียวกัน ถ้าอุนเข้าแล้วใช้อันติชุนซุยจะไม่สะท้อนไม่มีผลผมลองแล้วอ๋ออันนี้ของ ตีหอเมื่อวานนะอันนี้จะเป็นของคลิปตีหอเมื่อวาน ขอช่องคอมเมนต์นะ ผมก็ 29/30 ครับเซิร์ฟ 11 ผมว่ามันหลายคนมากเลยนะพวกเรานี่น่าจะเป็นคนส่วนมากนะ <laughs> ไอ้พวกคนส่วนน้อยนี่มันน่าจะดวงดีกันไปหมดแล้วนะบางคนก็บอก 25/30 อะไรบ้างงี้นะไลฟ์บีดหน่อยผมยังไม่ค่อยมีเวลาว่างดิเดี๋ยวรอแบบว่างแบบว่างจริงๆว่างจากงานจริงเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์แม่งทั้งวันนะ <laughs> ไลฟ์เช้าบ่ายเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะก็ ต้องรอนิดนึงนะตอนนี้เรายังมีงานยุ่งอยู่ผมอยากเห็นหน้าพี่ครับลิงก์ อยากเห็นหน้าก็ลิงก์เฟซใต้คลิปทุกๆคลิปครับมันจะมีเฟซส่วนตัวกับลิงก์เพจอยู่แล้วก็มีลิงก์เติมเกม ลิงก์ร้านที่ผมเติมเป็นประจำนะก็นั่นแหละมีอยู่3ลิงก์ก็สามารถกดเข้าไปดูได้อยากถาม อันไหนก็สามารถทักมาได้เหมือนกันนะทักเฟซส่วนตัวน่าจะตอบเร็วกว่าแต่ใครแบบ ไม่รีบก็ทักเพจก็ได้นะไปกดไลค์กดติดตามเพจไว้ด้วยก็ดี เหมือนกันครับดวงไม่มีของแบบนี้ดวงไม่มีเหมือนกันของแบบนี้ใช่เอาจริงๆอ่ะ มันน่าจะมีให้เลือก2แบบ1ซื้อไปเลย 6,200 ต่อเดือน ก็แบบว่า ถ้าคนแบบปกติดวงห่วยก็มันต้องซื้อ31วันใช่ไหมถึงจะได้เพราะฉะนั้นแล้วก็ มีให้ซื้อ2แบบ มีให้ซื้อแบบ 6,200 6,200 ได้อันนั้นหรือไม่ก็ สุ่มวันละ200ไปเรื่อยก็คือแบบให้เลือกแค่อันใดอันหนึ่งถ้าใครเลือกวันละ200แล้ว ก็คือไม่สามารถซื้อวันละ 6,000 กว่าได้หรือถ้าใครซื้อวันละ ถ้าใครซื้อ 6,000 ก็ไม่สามารถซื้อ 200 กว่าได้ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะก็ ผมว่าส่วนมากเขาก็น่าจะเอา 200 ป่ะ เพราะว่ามันยังไงมันยังสุ่มได้ของอื่นด้วย ถ้า 6,200 ทีเดียวมันก็ไม่ได้ของอ่ะ มันก็ได้แค่ 30 เศษแดงอ่ะเนาะ นั่นแหละ บางคนก็ 29/30 นะ คุณพวกเดียวกันกับผมแหละ <laughs> ผม 8 ได้เลยครับ ผมเห็นบางคนเขาได้ 3 อ่ะ 3-4 ครั้งแม่งก็ได้แล้วอ่ะ คือแบบโคตรดวงดีนะ แล้วก็เมื่อวานก็จะเป็นแบบชุนซุยอันติสะท้อนอะไรต่างๆนานานะ ผมก็ยังไม่ได้ไปอ่าน skill เหมือนกัน แล้วก็อีกอันนึงเขาบอกว่าผมสิครับ มาได้ตอน 28 แล้วพอกดไป 29 ได้สักงั้น แล้วรีใหม่ด้วยนะโคตรเซ็ง เอาจริงๆรีใหม่เสร็จปุ๊บ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันรีใหม่เดือนต่อเดือนหรือเปล่า หรือว่าพอเราได้เสร็จปุ๊บมันก็รีใหม่เลย อันนี้เพราะผมยังไม่เคยได้ใช่ไหมยังไม่เคยได้ก่อน 30 วัน แต่ว่าเห็นหลายๆคนเขาบอกว่าพอได้เสร็จปุ๊บมันจะรีใหม่ให้เลย ก็คือให้ไปเปิดใหม่เลย บางคนเขาได้2อันแล้วก็มีนะ เรายังได้แค่ยังไม่ได้สักอันเลย ของผมได้ตอน 15 15 นี่ถือว่าดวงดีนะ แล้วก็หอคอย 420 ติดมา 2 เดือนแล้วครับ ทำไงถึงจะผ่าน ทักเพจมานะ ทักเพจหรือทักเฟซส่วนตัวมาก็ได้ ผมจำไม่ได้ว่า 420 มันเป็นตัวอะไร เดี๋ยวค่อยคุยกันในแชทละกันนะ บางคนบอกเนี่ย ครั้งแรก 5/30 ครั้งที่2 19/30 โคตรดวงดี เอาจริงๆอะ ดวงดีไปไหนเนี่ย รวมๆแล้ว24 เองอะ ผม30 31 ด้วยซ้ำอะ <laughs> แล้วบางคนบอกได้ตอน 30/30 ครับ ใช่ครับ พรุ่งนี้ก็รอรับได้เลยครับ 20 หยกครับ ไอ้ 200 หยกได้ ควรเลือกตัวอะไรเหรอ ในกล่องควรเลือกตัวอะไร ถ้าแบบคนที่เล่นมานานแล้ว ขาดตัวไหนก็เอาตัวนั้น สำหรับแบบคนที่เล่นมานานแล้วนะ หรือไม่ก็แบบ เลิกไปนานแล้ว แล้วเพิ่งกลับมาเล่นจะเล่นเซิร์ฟเดิมอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้เลือกตัวที่ ผ่านมาแล้ว ที่แบบมันเป็นตู้อาวุธแล้วอะ ที่ผ่านจากตู้อาวุธมาแล้วอะ เพราะถ้าแบบ ยังมีตู้อาวุธต่อ มันยังพอสุ่มได้ แนะนำให้เลือกตัวที่แบบตู้อาวุธผ่านไปแล้ว หรือถ้าใครแบบมีครบทุกตัวแล้วอย่างผมอย่างเงี้ย ผมมีครบทุกตัวแล้วใช่ไหม ผมก็ แผนของผมนะ ผมจะเก็บไว้เลือกตัวในอนาคตอย่างซันหนุ่มอย่างเงี้ย ถ้าซันหนุ่มเข้าผมก็จะสุ่ม สมมติผมจะทำ5ดาวใช่ไหม ผมอาจจะสุ่มสัก100โทเค็น แล้วก็เอาไอ้เศษตรงเนี้ย30 เศษอ่ะ มันจะได้30 เศษใช่ไหม30 เศษมาเปิดซันหนุ่มแทน เพื่อแบบประหยัดเศษแดงไป30 อัน ก็คือเศษแดงเราเอาไว้ใช้ตัวอื่น เอาไว้ใช้ตัวที่แบบไม่มีในให้เลือกในกล่องอะ อย่างพวก โยรุจิป่ะ โยรุจิไม่มีใช่ไหม โยรุจิ ไอเซน2ล่าง แล้วก็ไออิจิโกะมุเงสึ ประมาณ4ตัวเนี้ยที่มันไม่มีให้เลือกในแพ็คนะ ก็นั่นแหละ ก็ไอพวกเนี้ยต้องใช้เศษแดงเพียวๆ ผม ครั้งแรกได้ตอน 10/30 ครับ ตอนนี้เกิน 10 แล้วน่าจะ 30/30 เอาจริงๆอ่ะ ต่อให้ได้ 30/30 อ่ะ มันก็คุ้ม เอาจริงๆมันก็คุ้ม ถ้า 30/30 มันต้องตีทั้งหมด 6,200 ใช่ไหมเดี๋ยวผมหารก่อน 6,200 หาร 30 มันจะตกประมาณเศษละ206เหรอ เศษละ206ไอ้เหี้ยละเศษละ206หยกนี่มันราคาพอๆกับซื้อเศษแดงใน เซเทฝึกฝนน่ะ ราคาน่าจะใกล้เคียงกันนะผมจำเซเทฝึกฝนไม่ได้ว่ามันราคาเท่าไหร่นะก็206หยก ผมก็ว่าก็ถือมันก็ โอเคโอเคแหละมั้ง <laughs> พรุ่งนี้เราจะได้ไปพร้อมกันใช่ครับผมพรุ่งนี้ครับเราจะได้ไปพร้อมกันนะแล้วก็พี่เซิร์ฟ1มีคนไต่ถึง710กว่าแล้วครับ ชื่อ โซชิปเหรอไอ้จริงผมถึงเท่าไหร่นะผมถึง5หรือ600วะจำไม่ได้เหมือนกันเอาเป็นว่าผมขี้เกียจ ผมถึง600กว่าใช่ไหมเดี๋ยวขอดูปกก่อน6ผมถึง655 656ผมถึง656ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าผมไต่แบบไต่จริงๆอ่ะมันจะไปถึงชั้นไหนเพราะว่าผมก็มาไต่แค่ในทำคอนเทนต์อะไรอย่างงี้นอกรอบผมไม่ได้ไต่เลยนะไม่ได้เล่นเลยสักครั้งตั้งแต่มัน nerf โซไอเซนมาผมก็เลยแบบเนี่ยเก็บไปเรื่อยแล้วก็มาทำคอนเทนต์เรื่อยๆก็คือเราไม่รีบอ่ะเราก็ไปเรื่อยๆ ก็นั่นแหละก็เลยไม่ได้ไต่นอกรอบเลยหอไหนก็ไม่ได้ไต่นะหอรองก็ไม่ได้ไต่เหมือนกันรู้สึกขี้เกียจมากเล่นเกมอื่นด้วยแล้วก็ดู YouTube อะไรด้วยตอนบ่ายนะว่างๆครั้งแรกได้ 28/30 ครั้งที่2ได้ 3/30 What the fuck คุณจะดวงดีไปไหนครับ เอาจริงดวงดีเกิน3ไอคนที่แบบได้ก่อน10ครั้งผมว่าก็ดวงดีแล้วนะไอพวกได้ก่อน5ครั้งนี่คือแบบ ไอ้เหี้ยทำบุญวัดไหนเนี่ย พันกว่าหยกได้30เศษ โคตรดวงดีอ่ะ <laughs> ดวงไม่มีกับการสุ่มเลยใช่ครับดวงไม่มีนะครับผมไม่มีการสุ่มหลายๆเกมที่ตั้งแต่เล่นมานะส่วนมากจะได้การันตีบ้างเผลอๆก็ดวงดีหน่อยก็อาจจะได้ก่อนแต่ก็ส่วนน้อยนะส่วนมากมันจะนั่นแหละได้ตามการันตีบ้างได้อะไรบ้าง <laughs> 30/30ก็ยังไม่ออกก็ยังบอกนะมันต้องใช้31ครั้ง พี่ถ้า พี่อะไรนะพี่ถ้าผมความเร็วช้ากว่าคนอื่นมากๆควรทำยังไงครับณ meta ปัจจุบันนะถึงเราจะได้เปิดทีหลังอ่ะแต่ถ้าเราเล่นเป็นทีมถึกอ่ะเรายังพอชนะได้ หลายๆคนเลยอย่างที่ถ้าเอาอย่างตัวผมเลยตัวอย่างของผมกับคินโทกิอย่างเงี้ยความเร็วผมเยอะกว่าคินโทกิแต่ว่าผมไม่ได้ชนะเขา 100% อย่างบางคนเนี่ยอย่างอันเนี้ยคนเนี้ยที่กำลังตีอยู่เนี่ยอะไรอะไรสักอย่างเนี่ยชื่อเนี่ย <laughs> อะไรโคโคนะเนี่ย บางทีผมก็แพ้นะแล้วก็อย่างคนที่ชื่อมาร์สอะไรสักอย่างของเซิร์ฟผมอ่ะอันนั้นผมก็มีแพ้บ้างคนอื่นอ่ะผมเปิดก่อนซะส่วนใหญ่แต่บางทีผมก็แพ้มันเอาแน่นอนไม่ได้นะสำหรับ meta นะปัจจุบัน ของผมซับ3พี่ลองอ่าน skill ชุนซุยครับสะท้อน 100% อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมค่อยไปอ่านทีหลังนะผมยังไม่ได้อ่านพี่ครับซื้อไอถุงหยกที่เปิด30ทีจะได้เศษ UR อ่ะพี่ผมถึงแล้วแต่ยังไม่ได้เลยครับเพราะอะไร31หน้านี้31ต้องเสีย 6,200 ป่ะครับปวดกระบาลใช่เลยครับ6,200วันนี้ผมตีบอสกดกวาดล้างได้โซขนนกเพิ่งได้ครั้งแรกจากบอสกิลผมยังไม่เคยได้เลยสักอันนะ บอสกิลผมยังไม่เคยได้โซขนนกเลยสักอัน ไอที่ได้โซขนนกอันแรกจากการเปิดสุ่มนะนั่นแหละ <laughs> พี่เป็นช่องเดียวที่ทำเกี่ยวกับเกมนี้ครับสู้ๆครับขอบคุณครับผมคนหนึ่งเขาก็ เลิกกันส่วนมากก็คนที่ที่เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอยากเป็นช่องที่เขาทำเกมเนี่ยก็ยังเหลือน้อยแล้วนะสำหรับเซิร์ฟเรานะที่ยังเล่นกันอยู่บางคนเขาก็เก่งแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำช่องใช่ไหมก็จะนั่นแหละ แล้วก็ค่อยดูเขาเป็นแบบอย่างในแบบพวก ประลองโลกหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบดูโซดูอะไรของเขาเป็นแบบอย่างแล้วกันนะ ก็ เดี๋ยวตอนปีเนี้ยประมาณตุลาหรืออะไรสักอย่างนะ ภาคใหม่มันจะออก บีด ภาคพันปีมันจะออกก็เกมมันอาจจะมีสีสันหรืออาจจะแบบกลับมาฮิตอีกทีนึงนะต้องรอดูอีกทีนึงนั่นแหละ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละสำหรับ คลิปวันนี้นะเดี๋ยวเราดู PP ไปหน่อยแล้วกันนะ มา มี ตีเข้ามา ผมว่าไอ้สองไอ้เนลกับเนมฮาโลวีนนี้ยังเป็นตัว meta อยู่นะสำหรับ สายแท้งเป็นตัว sup อะเนาะ
今度は私があなたを守ってみせる。
พูดคอแห้งแล้ว มา ปั๊บ ตูมอันนี้กดข้ามเลยแล้วกันนะครับโอเค มาวันนี้เอาเป็นประมาณนี้พอละขี้เกียจแล้วพูดเยอะมากแล้ว <laughs> ขอพักเสียงสักหน่อยนะปกติเราอัดไปวันละ20กว่านาทีนะวันนี้ก็17-18นาทีนะก็น้อยกว่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม